Three, two, one.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Happy Hat Happy Talk นะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับ Happy Talk นะคะ ก็จะเป็นรายการที่บอกได้เลยว่า Happy นะคะ เป็นรายการ Talk Show เกี่ยวกับความสุขในองค์กรนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะได้รับแขกรับเชิญพิเศษนะคะ มาพูดคุยเกี่ยวกับความ happy ตรงนี้นะคะ ถ้าเราได้เห็นแขกรับเชิญของเรานะคะ จะเป็นผู้หญิงที่เก่ง ฉลาด แกร่งนะคะ แล้วก็มีความ happy มีความออร่าออกมาเลยนะคะ ยินดีต้อนรับแขกรับเชิญของเราด้วยค่ะ
เย้
ค่ะแนะนำตัวแล้วก็กล่าวทักทายน้องๆค่ะ
สวัสดีค่ะ เออพิธีกรลืมแนะนำตัวเองปะคะ
อ่าขออภัยนะคะเรียมวันลีนะคะ ก็จะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ
โอเค
ก็เรียนเชิญต่อมาเลยค่ะ
ส่วนพี่นะคะก็ บุษรินทร์ละเลิศภักดีนะคะ เรียกพี่แชร์ก็ได้เนาะน้องเรียมเนาะ
อ่าได้ค่ะ
อืม
ก็ถ้าบอกว่าตอนนี้ทำหน้าที่อะไรก็ต้องบอกว่าดูแลเกี่ยวกับห้องแลบที่ตรวจสอบคุณภาพต่างๆให้กับผลิตภัณฑ์ของ
อืม
ซี พี เอฟ นะคะ โดยเฉพาะตัวกุ้ง ไม่ว่าจะเป็นลูกกุ้งตัวเล็กๆ ลูกกุ้งตัวขนาดกลางๆ จนกระทั่งถึงลูกกุ้งตัวใหญ่ๆ อันเนี้ยผ่านมือพวกพี่กันหมดแน่นอน
อ๋อ อ๋อเรียกได้ว่าตลอดทั้ง chain เลยนะคะก็ทีเนี้ย่
ตลอดทั้งเชนใช
พอดูแลงานเยอะขนาดเนี้ยค่ะน้องๆก็เลยอยากรู้ว่าเทคนิคในการดูแลสุขภาพตัวเองทำยังไงบ้างคะถึงได้สุขภาพดีมีออร่าแบบนี้แม้ว่างานจะหนักก็ตามนะคะ
อืม อันดับแรก
เอา
อันดับแรก การที่จะมีความสุขได้ต้องเกิดที่ตัวเอง
ทำยังไงคะ
ทำยังไงล่ะคะ work life balance ค่ะที่คนเขาชอบพูดกัน
<laughs> อ่า
balance นะคะ
งานคืองาน
อ่าค่ะ
เล่นคือเล่น แต่ส่วนใหญ่จะเล่นมากกว่างาน
นี่ก็เลยเป็นเทคนิคของความ happy ใช่ไหมคะอ๋อ
ถูกต้อง เพราะว่าช่วงงานหกเอ้ยแปดชั่วโมงถูกไหมคะ แต่ช่วงเล่นนะอีกสิบหกชั่วโมง เพราะฉะนั้นเล่นมากกว่างานก็เลยมีความสุขนะคะ
อ๋อ อ๋อแล้วมุมมองในเรื่องของเอ่อความสุขแล้วก็ความสุขภาพดีของพี่นี่เป็นยังไงบ้างคะมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็จริงๆการที่เราจะมีความสุขได้ต้องเริ่มต้นจากสุขภาพของเราก่อนเนาะ ทำยังไงให้สุขภาพเราดี เช่น ต้องไม่เป็นเบาหวานไหม
อื
อ่าน้ำตาลต้องต่ำๆความดันต้องอย่าสูงเกินไปไขมันต้องน้อยๆนะคะทำยังไงให้ไขมันเลวมันน้อยๆแล้วทำให้ไขมันดีมันสูงๆมันต้องเริ่มจากสุขภาพกายที่จะดีถ้าสุขภาพกายดีเดี๋ยวมันก็ออกมาทางอารมณ์ความรู้สึกหน้าตาก็จะ happy
ม อืม อ๋อค่ะ แสดงว่าของพี่แชร์เนี่ยมีการตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็มีการตรวจสุขภาพอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วก็มีไปเข้าโครงการของอ่า Happy Body ของ JR ด้วยใช่ไหมคะที่จะตรวจวัดในเรื่องของความดันเบาหวานไขมันในร่างกายอะไรพวกนี้อยู่เป็นประจำใช่ไหมคะ
แต่ได้ข่าวว่าแขกรับเชิญน่ะไปตรวจอันนึงก็คือตรวจยีน
ตรวจยีนค่ะตรวจ
อ่าเล่า
อ๋อ
ยีน
เรื่องการตรวจยีนให้หน่อย
อ๋อขอขอทราบนิดนึงค่ะนวัตกรรมตัวนี้ดีนะคะ
อ่า ใช่ ก็คือไปตรวจยีนเนี่ยตอนแรกเลยก็มันก็น้ำหนักอะเนาะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเราก็คุมไม่ได้เราก็ที่จะดูว่า
อืม
อะไรที่มันเหมาะกับร่างกายตัวเองมันก็มีฟังก์ชันหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการ เอ่อทำให้เราสุขภาพดี
อืม
ยีนเนี่ยมันจะบอกเลยว่าเราเนี่ยถ้าเราต้องการจะลดน้ำหนักจะลดไขมัน วิธีการไหนที่มีประสิทธิภาพกับเราที่สุด
อ
ผลออกมาก็คือว่าถ้าคุณมนชัยมาบอกว่าพี่ต้องกินให้มันน้อยๆกินแป้งให้น้อยๆกินหมูสามชั้นให้น้อยๆเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยกับยีนพี่นะไม่สามารถลดได้
ื ม อ๋อเทคนิคนี้เป็นเทคนิคในเรื่องของ
อ่ะ
ใช
นวัตกรรมที่พี่แชร์
่
ใช่เป็นถึงยีน
มาประยุกต์ใช้
ใช
เลยซึ่ง
อ๋อไปถึ
่
พี่ก็บอกคุณมนไปว่าของพี่นะถ้าพี่จะลดความอ้วน
งยีนนะคะ
ใช่
พี่จะลดน้ำหนักพี่จะทำให้หุ่นพี่ดีขึ้นเนี่ยมีวิธีเดียวที่
อืม
effective ที่สุดให้ทายค่ะอะไร
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านช่วยกันทายดีไหมคะ
อ่า
วิธีการออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ใช่ วิธีอะไรคะคุณพรทิพย์
อ๋อ
ออกกำลังกายแอโรบิ
แอ
ก
แอโรบิกค่ะหรือเรื่องของการทำ
โรบิกอ๋อ
cardio ไม่ว่าจะวิ่งจะปั่นจักรยานว่ายน้ำพวกเนี้ยคือเป็น
อ๋อ
cardio หมดเลยแล้วมันก็จะมีประสิทธิภาพกับยีนของพี่หรือตัวของพี่
อ๋อค่ะดีมากๆเลยค่ะดีมากๆค่ะ
อันนี้ชัดเจนที่สุด ว่าการกินการออกกำลังกายอ่ะต้องบอกเป็นพื้นฐานที่จะทำให้ร่างกายเรามีมีความสุขเนาะเรื่องของการหลั่งฮอร์โมน กินให้อิ่ม
อืม
ออกกำลังกายเป็นประจำและก็ต้องนอนให้หลับ เนาะพวกเนี้ยเป็นพื้นฐานมากๆที่จะทำให้สุขภาพของเราแข็งแรง
อืม
เรียกได้ว่า balance เลยนะคะการกินการนอนนะคะให้เพียงพอการในเรื่องของการกินนี่อ่ากินยังไงบ้างคะในแต่ละวัน
กินตามมีตามเกิด ก็ถ้าถ้าตามหลักการเลยอ่ะจริงๆพี่ก็ไม่รู้หรอกว่ากินแบบไหนดีแต่ว่าก็จะดูว่า
อืม
กินให้อิ่มแล้วก็ สัดส่วนแบบไม่ได้แบบหนักไปที่ไขมันอย่างเดียวหรือแป้งอย่างเดียวก็คือในแต่ละมื้อแต่ละวันอย่างเงี้ยเราก็จะต้องให้มีให้ครบ นะคะแล้วก็
อืม
ก็กินครบห้าหมู่
กินให้ครบห้าหมู่ใช่
ครบห้าหมู่นะไปก็จะเป็นในเรื่องของอ่านอกจากสุขภาพกายที่ดีก็จะเป็นในเรื่องของความเครียด
อืม
นะคะความเครียดก็เรียกได้ว่าอยู่ในฐานะที่พี่แชร์แบบงานเยอะความเครียดเยอะการจัดการชีวิตตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
สมาธิค่ะการนั่งสมาธิการ ตั้งสติ เนาะแล้วก็จริงๆงานเยอะเนี่ยมันก็ทุกคนงานเยอะหมดแหละอยู่ที่การจัดการแล้วก็วางแผนอย่างถ้าเกิดเราเคยเรียนมาเนี่ยเราก็จะมีเหมือนสี่
อืม
quadrant
อืม
งานด่วนสำคัญ
งานด่วน สำคัญ
อ่างานด่วนไม่สำคัญ
งานด่วนไม่สำคัญ
งานไม่ด่วนแต่สำคัญ
งานไม่ด่วนแต่สำคัญ
อ่าแล้วก็งานไม่ด่วนแล้วก็ไม่สำคัญ
งานไม่ด่วนแล้วก็ไม่สำคัญ
มันจะมีอยู่แค่สี่ชนิดเนาะเพราะฉะนั้นงานที่เราเข้ามาแต่ละวันเนี่ยเราก็จะต้องจัดสรรตรงนี้ก่อนให้มันสู่สี่
อื ม
quadrant นี้อ่าแล้วเราก็จะวางแผนการทำงานได้เป็น step มันก็จะทำให้งานเราไม่หล่นเรามีการวางแผนที่ดี
อ๋อ
อ่าพองานมันไม่หล่นไม่เร่งนะคะมันก็ไม่ทำให้เราเกิดความเครียด
อ๋อดีมากๆเลยนะคะ
พยายามค่ะต้องพยายาม
อ๋อแล้วก็จะดีเป็นผลดีกับตัวเอง
ตัวเอง
อ๋อค่ะแล้วก็อ่าพี่แชร์มีเทคนิคที่ดีขนาดเนี้ยอยากจะบอกอะไรกับน้องๆไหมคะในเรื่องของเรื่องแรกก่อนก็ได้ค่ะสุขภาพอยากให้น้องๆดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไรบ้างคะ
ใช่ ก็ต้องขอบคุณทีมงานจปทีมงานคณะทำงานเนาะที่จัดให้มีโครงการ Happy Hat Happy Talk นะคะแล้วก็ส่งเสริมให้กับทุกคนในองค์กรของใน Hatchery เองเนี่ยได้ตระหนักถึงเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะทั้งกายและก็ใจเมื่อมันมีโครงการตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนาะแล้วเราก็มีการตรวจวัดวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เรารู้ตัวเองนะคะโดยเฉพาะเรื่องของร่างกายก่อนอย่างที่บอกเลยคือเราจะมีความสุขได้อะพื้นฐานร่างกายเราอะต้องไม่มีโรค นะเราต้องมีต้องเป็นเขาเรียกอะไรนะถึงเราจะอ้วนแต่เราต้องเป็นคนที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นพอมันมีเครื่องในการวิเคราะห์อะไรออกมาแล้วเนี่ยทำให้เรารู้พื้นฐานรู้สถานะตัวเองเราก็ต้องไปออกแบบตัวเองนะแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างที่บอกอย่างพี่เนี่ยตรวจยีนมาพี่รู้ละแต่บางคนที่ยังไม่มีผลตรวจยีนเราก็ต้องพอรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะ เราชอบแบบไหนเราออกกำลังกายแบบไหนเรากินอาหารแบบไหนแล้วมันดีต่อตัวเองเราก็คือวางแผนการทำแบบ
อ๋อ
เขาเรียกอะไรทำเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วเวลาเราจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเข้ามาต้องบอกเลยว่าให้ทำต่อเนื่องยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ด
อืม
เคยได้ยิน Magic Number ตัวนี้ไหมอะไรก็ตามที่เรากำลังจะเปลี่ยนของใหม่แล้วเราทำแบบนี้ต่อเนื่องยี่สิบเอ็ดวันถ้าเราทำได้นั่นหมายความว่ามันจะกลายมาเป็นชีวิตปกติหรือเป็นสิ่งที่มันเข้าไปอยู่ในตัวเราแล้วแล้วมันก็จะทำได้อย่างต่อเนื่องยาว
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะฝึกออกกำลังกายฝึกวิ่งหรือว่าพี่ชัยบอกว่าแล้วแต่ความชอบเลยนะคะใครมีความสุขที่จะทำอะไรความชอบที่จะทำอะไรใครชอบตีแบดใครชอบวิ่งลองฝึกดูสักยี่สิบเอ็ดวันนะคะ
อืม
ๆต่อเนื่องนะคะ
แล้วมันจะติดเป็นนิสัย
ใช่ถ้าเราทำ
ต้องยี่สิบเอ็ดวัน
ต้องยี่สิบเอ็ดวันต่อเนื่องด้วยนะถ้าเราทำมาห้าวันแล้วเราหยุดไป ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ
ถ้ากินต่อเนื่องแล้วคะ
กินอ๋ออ๋อเรากินทุกวันอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นสังเกตไหมคะเราเราถึงกินได้เรื่อยๆอะค่ะ
ครบถ้วนมากๆเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็ในเรื่องของการจัดการความเครียดก็ฝากไปแล้วเนาะในเรื่องของสี่ความแพ้
ใช่ วางแผนให้ดีเนาะแล้วเราก็จะจำกัดเอ่อกำจัดความเครียดได้
อืมครบทั้ง
นะคะ ถ้าใครอ้ออีกอันนึงถ้าใครเครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง
อ่า
มันก็ใช้เรื่องของการวางแผนมาทำให้ความเครียดเราลดลงได้ โดยเฉพาะเนี่ยเราก็มีชมรมการออมและเงินลงทุนการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าเงินเดือนเรามีเท่าไหร่เราแบ่งสัดส่วน ออมกี่เปอร์เซ็นต์ใช้กี่เปอร์เซ็นต์ผ่อนชำระนู่นนี่นั่นถ้าเรามีการจัดการวางแผนการเงินที่ดีเราก็จะไม่เป็นหนี้พอเราไม่เป็นหนี้เราก็ไม่เครียด
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็ฝาก
ถ้าอย่างนั้น ขออนุญาตเลยนะคะพี่แชร์ก็คือในอ่า Happy Workplace ของเราเนี่ยมันจะมีในเรื่องของ Happy Money
อ่า
ก็พี่พรทิพย์นะคะได้เราได้วิทยากรเพิ่มอีกหนึ่งท่านแล้วนะคะขออนุญาตใน
วิทยากรการลงทุนนะเออ
อ่าในเรื่องของการลงทุนนะคะวันนี้พี่อ่าพรทิพย์กำลังจะจัดทำโครงการเกี่ยวกับ
การเก็บออมอืม
Happy Money อยู่นะคะก็สุขภาพองค์รวมของเราก็จะมีสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพการเงิน
อ่า
นะคะแล้วก็อีกทั้งแปดด้านก็คือ Happy Workplace ทั้งแปดด้านจะมีด้านการเงินอยู่พี่พรทิพย์ก็กำลังจะจัดในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนี้นะคะจะมีโครงการเกี่ยวกับ
อืม
Happy Money นะคะก็จะขออนุญาตเรียนเชิญไว้ล่วงหน้าเลยนะจะเป็นการให้ความซึ่งถ้าการเงินดีความสุขก็จะตามมาให้กับน้องๆนะคะ
ได้ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ้เรียกได้ว่าวันนี้ครบถ้วนนะคะทั้งสุขภาพดีจิตใจดีแล้วก็เดือนกรกฎาคมสิงหาคมนี้อย่าลืมเจอกับการเงินดีนะคะพี่แชร์ของเราวันนี้ก็มีโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะคะมีหลายๆเรื่องนะคะคงเราคงได้แบบอิ่มเอมแล้วก็นำไปปรับใช้น้องๆก็จะนำไปปรับใช้ได้อย่างแบบ
การเงินดี ค่ะ
แล้วก็แฮปน่าน่าจะ happy ตามพี่แชร์หน้าเด็กตามพี่แชร์นะคะ
ดีค่ะอยากให้ทุกๆคนหน้าเด็ก <laughs> สุขภาพดี
นะคะสำหรับวันนี้ก็รายการของเรานะคะ Happy Hat Happy Talk นะคะก็ขอขอบคุณพี่แชร์มากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บา ย